ความขี้เกียจทำให้มนุษย์เราสบายขึ้นได้ยังไง ถ้าเพื่อนๆเป็นคนขี้เกียจนะครับ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องแปลกใจไปเลยนะ เพราะมันคือเรื่องปกติ เพราะความขี้เกียจเนี่ยแหละครับที่ทำให้มนุษย์เราหาทางที่จะทำยังไงก็ได้ให้เราสบายมากยิ่งขึ้น วันนี้นะครับผมก็เลยจะพาทุกคนไปส่องความขี้เกียจของมนุษย์ตั้งแต่ยุคหินกันเลยนะครับ Think ตาม Think ให้ลึก ตามให้รู้ เรื่องราวที่น่าสนใจรอบตัว เทคโนโลยี พลังงาน และนวัตกรรม เรื่องความขี้เกียจเนี่ยนะครับ อากาธาคริสตี้นักเขียนระดับตำนานของโลกเขาเคยกล่าวเอาไว้นะครับว่าสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากความจำเป็น แต่เกิดจากการที่เราขี้เกียจเกินจะลงมือแก้ปัญหาเองต่างหากครับ เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ คิดว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นจริงหรือเปล่าว่าความขี้เกียจไม่ได้ส่งผลเสียเสมอไปนะ แต่กลับทำให้เรามีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นมาได้จริงเหรอครับ เพราะว่าแม้แต่จอห์นวีอาธานาซอฟนะครับผู้ประดิษฐ์เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ไฟฟ้าเป็นคนแรกเนี่ยเขาเคยให้เหตุผลในการสร้างเอาไว้นะครับว่าก็เพราะว่าเขาขี้เกียจเกินกว่าจะคิดเลขเองยังไงล่ะครับพบก็เลยอยากจะพาทุกคนไปส่องความขี้เกียจของมนุษย์นะครับตั้งแต่สมัยยุคดึกดำบรรพ์เลยนะ แต่ก่อนอื่นพบขอเปลี่ยนคำว่าขี้เกียจให้เป็นคำ positive หน่อยนะครับอย่างเช่นคำว่ารักสบายแทนแล้วกันนะครับเริ่มต้นกันที่ยุคหินนะครับยุคที่เรียกได้ว่าคนเราไม่สามารถรักสบายได้เลย เพราะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถฆ่าเราได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าอากาศหรือแม้แต่ความเจ็บป่วยก็ฆ่าเราได้ครับผมแต่ถึงจะฟังดูว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยจะติด active มากแค่ไหนนะครับแต่ร่างกายคนเราก็ต้องการการพักผ่อนจะให้หลับหลับตื่นตื่นหรือว่านอนหลับยาวๆไปเลยเนี่ยก็คงไม่ได้ไม่งั้นก็คงโดนสัตว์ป่าลากไปกินกันใช่ไหมล่ะครับโชคดีนะครับที่มนุษย์ยุคหินในตอนนั้นน่ะเขาคิดค้นไฟขึ้นมาได้ครับด้วยการเอาหินเหล็กไฟมากระทบกันครับผมทำให้เขาไม่ต้องพะวงเกี่ยวกับสัตว์แล้วแล้วก็เลยหลับสบายมากยิ่งขึ้นครับไฟก็เลยกลายมาเป็นเทคโนโลยีสำคัญในยุคนั้นเลยครับต่อมาในยุคสำริดนะครับยุคที่คนเราเริ่มรวมตัวกันเป็นชุมชนเมืองนะครับผมแล้วก็มีการเดินเท้านะครับเพื่อไปแลกสินค้าระหว่างเมืองกันแล้วนะครับแค่ได้ยินคำว่าต้องเดินข้ามเมืองเนี่ยก็เหนื่อยมากๆแล้วครับแต่นี่ยังต้องแบกสินค้าข้ามเมืองอีกเขาเลยคิดสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมานะครับที่เรียกว่าล้อหรือว่าวัตถุทรงกลมแบนที่เคลื่อนที่ได้นะครับซึ่งถูกใช้เป็นล้อลากหรือล้อเกวียนสำหรับขนส่งสินค้านั่นเองครับมาต่อกันที่ยุคเหล็กนะครับยุคที่เรียกได้ว่าเรารักสบายกันได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะครับผมเริ่มที่จะนำเหล็กมาหลอมนะครับแล้วก็หล่อเป็นรูปแบบต่างๆเพื่อใช้งานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาวุธสำหรับรบนะครับเหรียญสำหรับการทำซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆแต่ละครอบครัวในยุคนั้นนะครับก็เลยมีเวลาว่างกันมากขึ้นแล้วก็มีเวลาหาความสุขกันมากขึ้นนะครับก็เลยรวมกลุ่มกันเพื่อทำอัญมณีนะครับหรือว่าอาจจะเป็นพวกเย็บปักถักร้อยทำเสื้อผ้าต่างๆหรือว่าจะเป็นของสวยงามต่างๆมากมายเลยครับมาต่อกันที่ยุคกลางถึงยุคเรเนซองส์กันนะครับผมยุคนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามนุษย์เราเผลอที่จะสร้างศัตรูต่อความรักสบายขึ้นมาแล้วนะครับเนื่องจากก่อนยุคกลางเนี่ยนักบวชชาวคริสเตียนนั้นนะครับมักจะจับเวลาสวดมนต์นะครับด้วยการใช้เทียนไข ซึ่งมันก็ดูไม่สะดวกสบายเอาซะเลยนะครับผมจึงเป็นที่มาของนาฬิการะบบกลไกเครื่องแรกนะครับที่สร้างโดยนักบวชประจำเมืองแกสตันบิลรีครับผมจึงเพียงพอแล้วที่จะทำให้มนุษย์เราเริ่มที่จะมีการนัดหมายเวลากันนะครับแล้วก็มีบางคนที่มาตรงต่อเวลา แล้วก็บางคนที่มาสายครับผมถัดมานะครับในยุคของปฏิวัติอุตสาหกรรม ที่เรียกได้ว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ก้าวกระโดดของเทคโนโลยีจริงๆเลยนะครับผมก็เลยอยากจะเล่าถึงนวัตกรรมตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเสาไฟก๊าซครับมันเป็นเสาไฟที่มีลักษณะคล้ายๆกับในปัจจุบันเนี่ยแหละครับแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่เขาใช้พลังงานจากก๊าซนะครับในการจุดไฟส่องสว่างเท่านั้นเองครับผมและเสาไฟนี่แหละครับที่เป็นการเปลี่ยนการเร่งรีบกลับบ้านก่อนค่ำนะครับเป็นการใช้เวลาข้างนอกในยามค่ำคืนได้มากยิ่งขึ้นครับผมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบทำให้เกิดกิจกรรมหนึ่งขึ้นมานะครับนั่นก็คือกิจกรรมทำงานนอกเวลาหรือว่า OT นั่นเองครับและสุดท้ายนะครับกับยุคปัจจุบันหรือว่ายุค digital age เนี่ยยุคนี้คงไม่ต้องเกริ่นอะไรมากมายนะครับเพราะเพื่อนๆก็คงจะคุ้นเคยคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับกับนวัตกรรมที่เข้ามาช่วยในการยกระดับชีวิตของเราแล้วก็ยกระดับของการทำงานนั่นเองครับอย่างในการทำงานในปัจจุบันนะครับหลายๆ องค์กรก็มีการนำเทคโนโลยี Robotic Process Automation หรือว่า RPA เข้ามาใช้นะครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์หุ่นยนต์ที่มีความสามารถในการทำงานเสมือนมนุษย์เลยนะครับมาใช้ในกระบวนการทำงานที่มีลักษณะซ้ำๆนะครับแล้วก็มีข้อกำหนดตามข้อมูลที่มนุษย์ป้อนให้รวมถึงงานที่มักเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายครับนอกจากนี้นะครับก็ยังทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเรียกได้ว่าหากเปรียบเป็นพนักงานคนหนึ่งนะครับถือว่าเป็นพนักงานที่ฝีมือดีมากๆเลยนะครับที่ทำงานได้ทั้งรวดเร็วนะครับแล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาดเลยด้วยความสามารถขนาดนี้นะครับทำให้ปัจจุบัน RPA ถูกนำมาใช้สนับสนุนในหลากหลายฟังก์ชันงานเลยนะครับและอย่างในประเทศไทยเองนะครับก็มีบริษัท PTT Digital Solution ขึ้นมานะครับผมที่ให้บริการเกี่ยวกับ iPAC Platform นะครับที่นำเสนอเทคโนโลยี RPA แบบครบวงจรในรูปแบบแพลตฟอร์ม Pay per Use ซึ่งเป็นแห่งแรกของเอเชียนะครับโดยทีมงานที่มีประสบการณ์สูงมากๆนะครับผมเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ใช้เทคโนโลยีอย่างคุ้มค่าในมาตรฐานระดับสากลเลยนะครับและถ้าหากใครสนใจนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านนวัตกรรมตัวนี้นะครับสามารถเข้าไปศึกษาต่อได้ที่เว็บไซต์ pttdigitalconnect.com ครับดังนั้นนะครับเรามาเป็นคนรักสบายในเวอร์ชัน Active กันดีกว่าครับแล้วนวัตกรรมใหม่ๆนะครับอาจจะออกมาจากตัวเพื่อนๆเองก็ได้นะแล้วถ้าใครนะครับสนใจหรืออยากฟังเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับอย่าลืมติดตามได้ใน Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้นะครับทั้งช่องทาง YouTube และก็ Podcast ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ